นี่ค่ะ เราเจอต้นตอแล้วค่ะ นี่กำลังกินใบผักของเราอย่างอร็ดอร่อยเลย มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยพามาชมแปลงผักที่เพาะไว้นะคะ แต่ว่าสังเกตว่าใบผักกวางตุ้งของแม่อ้อยนะคะ เหมือนมีแมลงอะไรนะคะ มากัดกินแหว่งเกือบทั้งแปลงเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้โห นี่ค่ะ เราเจอต้นตอแล้วค่ะ นี่กำลังกินใบผักของเราอย่างอร็ดอร่อยเลย มันคือหอยทากนั่นเองค่ะ พบบ่อยมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะคะ มันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะคะ ธรรมชาติของหอยทากนะคะ จะกลัวความเป็นกรดเป็นด่าง กลัวความเค็ม ความเปรี้ยวนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีป้องกันและกำจัดหอยทาก ไม่ให้มาทำลายพืชผักของเรากันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเก็บตัวของมันนะคะ ใส่ถุงไปทิ้งไกลๆสวนผักของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ปูนขาวนะคะ ซึ่งเป็นปูนขาวที่ใช้ในทางเกษตรค่ะ เราจะโรยรอบๆบริเวณแปลงผักนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถใช้ขี้เถ้าถ่านได้นะคะ ขี้เถ้าถ่านก็มีความเป็นด่างสูงเหมือนกันค่ะ
บางท่านใช้เกลือโรย พอหอยทากโดนเข้าไปมันก็จะคายเมือกออกมา บางทีก็อาจจะทำให้มันตายในที่สุด เราก็เลยเลือกใช้วิธีเก็บไปทิ้ง แล้วป้องกันไม่ให้หอยทากกลับมาอีกก็พอนะคะ หรือใครจะใช้ทั้ง3อย่างนี้ผสมกันก็สามารถป้องกันได้เหมือนกันค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ